พอไปถึงเรื่องของ ออกกำลังกายดีกว่า ออกกำลังกายนะครับ
เออ เมื่อเช้าที่เรา ต้องมานั่งลำตะบองกันนะคะแล้วก็มานั่งยืดเส้นยืดสายทำสมาธิ
ครับ
แล้วก็ จบด้วยนวด
เออ
มันได้อะไรบ้างคะ
มันไหมออกกำลังกายเช้ามันไหม
โอ้โห คือพี่นัทจะได้เหงื่อแต่ว่าวิไม่ คือวิโช
ผมได้เหงื่อเยอะมากครับ
คร้ายหน่อยวิไม่ได้เหงื่อ
ใช่
แต่ว่าวิ คือแบบ
ครับ
มัน มันสะใจในอารมณ์
เออมัน
โอ้ขนาดนั้นเลยนะ
สะใจเลย
จริงอ้าว มันได้เปล่งเสียงมันได้แบบ
อ่า
อ่าฮะ
ทุกอย่างในร่างกาย
ได้ทุกอย่างใช่
มันก็
จริงจริง
ใช่
โอ้โห
ผมว่า
แล้วขาเผลออะ
ก่อนที่จะไปลำกระบองนะพี่ยังคุยกับทีมงานเลยนะแอบคุยกับทีมงานนะ แม่ผมคิดว่าลำกระบองมันจะสักเท่าไหร่เจียวก็แค่มาห้อยคอผมเคยเห็น
เท่าไหร่ เชียว ชักเท่าไหร่เชียวใช่ไหม
ในหนังสือนะ
เออ
ห้อยคอดึงขึ้นดึงลง คนแก่ๆก็ทำกัน
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไงพี่นัท
แต่ไม่ไง โอ้คนแก่ทำดีกว่าผมเยอะเลย
ใช่ มีพี่นัทไม่สุดนะคะที่ลงไปอ่ะ
ใช่
เฮ้ยก็แสดงว่า ร่างกายเรา
ไม่โอเคแล้ว
ไม่โอเคแล้ว
เออ
อายุขนาดนี้ไม่โอเคแล้ว
ครับ อย่างว่ายุงนี่ลำกระบองบ่อยขนาดไหน
โอ้ ของพี่จะสองอย่างตีเทนนิสกับรำกระบองในช่วงที่เรา
อืม
รอลงสนามเนี่ยมีเวลาว่างใช่ไหมพี่ก็จะรำกระบอง
ครับ เออ
เป็นการยืดหยุ่นร่างกายด้วยเทนนิสก่อนตีเทนนิสมันจะต้องยืดหยุ่นร่างกายใช่ไหม
ใช่
อืม
เพื่อไม่ให้มีอาการเจ็บปวด
ครับ
รำกระบองนี้เป็นท่ายืดหยุ่นที่ใช้ได้ ดีมาก
อืม จริงจริงเพราะว่ามันยืดทุกอย่างทุกส่วนของร่างกายเลยนะใช่ไหม
ใช่ใช่เฮ้ย แล้วมันแก้อะไรด้วยทำให้เอวเล็ก สะโพก
ใน
กลมเนื้อตึง
นะ
มันเหมาะสำหรับสาวๆแต่ เมื่อกี้ก็เห็นมีหนุ่มๆมีคุณลุง
ครับ เออ
มีคุณอามาแบบว่า เดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาก็สนใจเรื่องสุขภาพกันแล้วนะ
ใช่
แล้ว ที่จริงแล้วมันแก้ความเจ็บปวดในร่างกายด้วย ที่ป้าบอกไงตั้งแต่คอลงไปใช่ไหมถ้านั่งเล่นคอมพิวเตอร์หรืออะไร
อ๋อมัน ตึงนะคะ
มากๆมันจะตึงใช่ไหมเนี่ยพอเวลาท่าเตะเนี่ยมันจะดึงเส้นเราทั้งหมดเลย
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเข่าที่เคยปวดหลังที่เคยปวดบ่าที่เคยปวด หายหมดเลย
จริงครับ เพราะเมื่อกี้พี่เตะ เห็นคนที่อายุมากกว่าเราแล้วกัน เขาเตะเข้าหัวเลย นะครับพี่เตะได้ เดี๋ยวเตะ เท่านี้
ใช้ท่วมหัวท่วมหัวท่วมหัว
ไม่ถึงจริง นี่ยังไม่ถึงครึ่งของเขาเลยนะครับ
เอ้ยแต่ของพี่โอเคหน่อยขึ้นมาได้สูงหน่อย
เออใช่วิเศษสูงหน่อย่
ใช เพราะว่า มีพื้นมา อะไรอย่างนี้
อืม ครับ
แต่ว่า อย่างพอ หมดไปถึงเรื่องของการลำตะบอง
อืม
ก็มาถึงการนวดกด จุดนี่มันช่วยเราด้วย
ช่วยได้ไหม
เขาเรียกว่าตอนนี้อาจารย์จะใช้คำว่าช่วย ปลอบประโลมตัวเองเหนื่อยแล้วใช่ไหม เราก็ ปลอบเขาหน่อย
อืม
แต่จริงๆแล้วมันคลายกล้ามเนื้อที่ มันกำลัง
มัน
ตึ
ยืดเป็น
งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคราวนี้พอตอนนวดกดจุดมันจะเหมือนกับคลายเราจะผ่อนคลายทุกอย่าง ทำให้ร่างกายสบาย
เมื่อกี้เห็นพี่ก็บอกว่าเป็นการส่งเสริม ความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย
เออจริงจริงครับ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ครับ การนวดนี่ ช่วยกันส่งเสริมความสัมพันธ์อย่างดีเลยฮะใช่
ใช่ไหม มันได้ทั้งแบบว่าสุขภาพ
นวดคู่
ใจ
อืม
คู่
สุขภาพจิต และได้
ครับ
สร้างเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย
อืมแต่เมื่อกี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพราะว่านวดฝ่ายเดียวไง
ได้
อีกฝ่ายนึงก็โกรธเลย
เฮ้ย
กินข้าวแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เขาสลับกันจ้ะเขาสลับเดี๋ยวพรุ่งนี้
ปกติ
เดี๋ยวพรุ่งนี้สลับกัน
สลับกัน
เราได้เห็นกิจกรรมของคอร์สฟื้นฟูสุขภาพชีวจิตกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปพูดคุยกับต้นตำรับแห่งวิถีชีวจิตในประเทศไทย อาจารย์สาทิส อินทรกำแหงครับ การใช้ชีวิตแบบชีวจิตเนี่ยมีที่มาที่ไปของประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เริ่มต้นมาตั้งแต่ เกษียณนะครับนั่นคือ
ครับ
24 ปีที่แล้วมา ก็มาตั้งชีวิตจิตขึ้นมาตั้งใจว่า จะมาชักชวนเพื่อนๆในเมืองไทยเนี่ย
ครับ
ให้ปฏิบัติชีวจิต คือเราพยายามจะเอาความรู้เนี่ยมาแจกกับพวกเพื่อนๆและตอนมาแรกๆเนี่ยพูดถึงชีวิตจิต
อืม
ไม่มีใครเข้าใจ เราก็ค่อยๆทำไปในหมู่เพื่อนหมู่อะไรต่างๆมันก็
ใช่ ครับ อืม
ค่อยเป็นหลักเป็นฐานมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
สุขภาพเขาก็เลยดีขึ้น ต้องกินอาหารอย่างที่เราจัด
ครับ
ต้องออกกำลังกายเราบังคับตื่นแต่เช้ามืดอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อาหารแบบที่อาจารย์จัดเนี่ยก็คืออาหารที่เรียกว่าชีวจิต ถูกไหมฮะ
ก็ตามสูตรเรามีหลักการแพทย์ที่เราเรียกว่า clinical nutrition
อืม
ก็เลยใช้หลักการอันนี้
ค่ะ
มันเป็นแพทย์เลยนะ
ครับ
ค่ะ
โดยใช้อาหารรักษา แต่ว่ามันไม่ใช่อาหารโดยตรง
อืม
มันจะอยู่ในลักษณะที่เราเรียกว่าสารอาหาร ภาษาแพทย์เรียกว่านิวเทรียน
ค่ะ
อืม
เราใช้ตัวนี้เป็นยาได้
ครับ
ก็อย่างเป็นต้นก็จัดอาหารห้าหมู่เนี่ย
ค่ะ
เป็นเรื่องโภชนาการทั่วๆไป
อ๋อ
แต่ของเราลึกไปกว่านั้นเราก็จะขึ้นมาถึงขั้น Science of Nutrition วิทยาศาสตร์ทางอาหาร แล้วขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งคือ Clinical Nutrition
อืม
ก็เป็นเรื่องของการแพทย์เลย
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์คะ แล้วการใช้ชีวิตแบบชีวจิต มันคืออะไรคะมันเป็นแค่การใช้ชีวิตหรือมันเป็นแค่อาหารชีวจิต
มันใช้ชีวิตทุกอย่าง
อืม
พื้นฐานง่ายๆคือว่า ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ โดยยึดเอาธรรมชาติเป็นหลัก
ยึดธรรมชาติ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อ เรายึดเอาธรรมชาติเป็นหลักแล้ว
ครับ
หลักอีกอันหนึ่งซึ่งเอามาใช้ อันนี้ในด้านการแพทย์นะครับ คือหลักของ immune system เราจะทำอะไรทุกอย่าง
ครับ
เพื่อให้ immune system
ก็คือ
ของตัวเราเนี่ยดีขึ้น
ครับถ้า
สมบูรณ์
ภาษาไทยก็คือ
ขึ้น
ระบบภูมิคุ้มกัน ประมาณนั้นไหมฮะ
ภูมิคุ้มกันเนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นของ immune system เหมือนกัน
อืม
แต่พอมาถึง immune system ทั้งหมดเนี่ย มันกว้างไปกว่ามัน
กว้างกว่า
กว้างมากเลย
ครับ
มันหมายถึงระบบต่างๆในร่างกายเราด้วย ถ้าพูดสั้นๆ immune system อันนี้ คือพลัง ซึ่ง ทำตั้งแต่เราเกิดมาก็ทำให้เราเจริญเติบโตขึ้นไป มากๆแล้วก็เจริญเติบโตอย่างชนิดที่
ครับ
แข็งแรงด้วย
อืม
แล้วก็มีพลังด้วย
ครับ
แล้วก็ไม่ป่วย
ครับ อาจารย์มีแรงบันดาลใจยังไงฮะที่ทำให้คนไทยเนี่ยหันมาใช้ชีวิตแบบชีวจิตแบบนี้
เริ่มต้นจาก พวกเพื่อนๆก่อน
อืม
แล้วก็จากญาติ
ครับ
พอช่วยเขาให้ดีขึ้น
อืม
หลายคนก็ประหลาดใจว่าเอ๊ะ ทำไมมัน ง่าย
ครับ
ๆเราใช้อาหาร เป็นยาเลย นะ เรื่องท้องนี่เป็นต้น ท้องผูกท้องเดิน
ครับ
ไม่สบายท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ใช้อาหารง่ายๆ
อย่างเช่นอะไรได้ไหมครับ
ค่ะ
ถ้า
สมมติว่า
ท้องอืดท้องเฟ้อแบบที่อาจารย์ใช้
อย่างสมมติว่า ท้องนี่ก็เกี่ยวกับการถ่ายนะ
ครับ
ค่ะ
ท้องผูก
อืม
เราก็บอกว่า กินอาหารที่เป็นกาก เป็นกากเป็นยังไง
อืม
เรากินทุกวันผักบุ้งก็ใช่
ครับ
อืม
คะน้าก็ใช่
ค่ะ
แล้วมาตอนนี้ผักสมัยใหม่บรอกโคลีก็ใช่
อืม
นะ แล้วกินพวกกากนี้ ซึ่งอาหารไทยเยอะแยะเลย นี่อาหารที่เป็นกากแล้ว อยู่ๆกากมันไม่เดินหรอก
ค่ะ
เราก็บอกว่า เอาอาหารที่มันมีหล่อลื่น
อา
เช่นอะไร
หล่อลื่น อย่างเป็นต้นว่า เผือก มันเทศมันฝรั่งนี่
เหรอครับ
พอเรากินเข้าไปแล้วมันจะหล่อลื่นนะ
อันนี้เพิ่งรู้เลย
หนูก็เพิ่งรู้หนูเข้าใจว่ากินเผือกกินมันหนูจะติดคอ
ใช่ มันต้องกินน้ำตามนะครับ
ก็ กินแล้วมันเป็นน้ำเคยเห็นไหมเวลาที่เราเอา
อาจารย์
อย่างมันฝรั่งเนี่ย
ครับ
มาทำเป็นมันฝรั่งบดนะ
ค่ะ
มันเหลวนะ
อา
อ๋อ
แล้ว เหลวขึ้นมาปั๊บพอเรากินเข้าไปเนี่ย มันเจอน้ำย่อย
ค่ะ
ครับ
มันก็กลายเป็นหล่อลื่น
อ๋อ
อันนี้เป็นกากแล้ว กากมันก็เป็นก้อน
อืม
มันก็ไปได้
ต้องมี
แล้วนอกไปจากนั้น
ของหล่อลื่นไป
อาหารไทยๆกระเจี๊ยบ
ค่ะ
อืม
เจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเขียวนะ
ครับ
ค่ะ
พอหักหมดปั๊บข้างในนี่มีเมือกเยอะ
ค่ะ
บว
อ๋อ ใช่ๆ
บซึ่งเม็ดของมันเนี่ย
ครับ
ต้มสุก สุกสุกดิบดิบไหน ข้างในก็เป็นเมือก
ครับ
จิ้มน้ำพริกก็ไปครับทุกอย่างเนี่ยหล่อเลย มีก้อนอยู่แล้วกินไปปั๊บเดียว2 ชั่วโมง รู้ไปเลย อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะ
ง่ายมาก
อย่างงี้อยู่ในอาหาร
ง่ายง่าย
อยู่ในอาหารไทยเยอะมากเลยครับ
โอ้โหเยอะแยะเลย เพราะอย่างนั้นเนี่ยถึงได้บอก สังคมไทย ชีวิตไทย ยิ่งชีวิตไทยตั้งแต่
อืม
สมัยอายังเล็กโอ้โหรักมากเหลือเกินนะ
ครับ
ค่ะ
พี่น้องอยู่กัน อย่างญาติ
เออ
อยู่กันอย่างชนิดที่ว่า
ครับ
ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน
ค่ะ มันช่วย
แล้ว
ให้สภาพจิตใจเราดีมันปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนนั้นไง
ทีนี้พอเอาอันนี้มาผสมเข้ากับ แนวในเรื่องของสุขภาพ มันก็ไปได้ดี
ครับ
24 ปี ที่เราตั้งแนวขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเราตั้งศูนย์ง่ายๆขึ้นมา อยู่กันอย่างพี่อย่างน้อง
ค่ะ
แล้วก็อยู่กันให้เป็นไปตาม ธรรมชาติให้มากที่สุด แล้วเอาความรู้ เรื่องอาหาร
ครับ
เรื่องยา เรื่องวิตามินมาใช้
ครับ
มันก็ได้ผลนะ มันได้ผล
ครับ
แล้วไม่ต้องเสียตังค์นะ
ไม่ต้องเสียตังค์ถูก
คือที่มา จอยชีวจิตนี่
ครับ
มีหลักอยู่อย่างว่า
อืม
หนึ่ง คุณช่วยตัวเองให้ได้ซะก่อน
ครับ
แล้วก็สอง เมื่อช่วยตัวเองแล้ว ให้ไปช่วยคนอื่นต่อไป
อืม
ตกลงเราก็ได้คนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
คนพวกนี้เราเรียกว่าพี่เลี้ยง
ค่ะ
พี่เลี้ยงส่วนมากเนี่ย เขาป่วยแล้ว แต่พอเราช่วยเขา
ป่วยมาก่อนเนาะ
เขาก็เลยมาช่วยงาน
ครับ ผมว่าเพราะว่าเขามีแรงบันดาลใจเดียวกับอาจารย์แน่ๆใช่ไหม
ก็ไปช่วยคนอื่น
ค่ะ
ก็ไปช่วยคนอื่น
หายตัวเองมีชีวิตที่ดีก่อนแล้วก็ช่วยคนอื่นนะ
ใช่
และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย Baby Nestela อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก 100% สำหรับลูกน้อย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาลิสุทธิ์ น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ amarin ทเทรนนิ่งและนิตยสารสุขภาพชีวจิต
อาจารย์คะคนทั่วไปนะคะเขาจะคิดว่าป่วยแล้วเขาถึงค่อยมารักษาแต่เราจะทำอย่างไรคะให้คนอย่างเนี้ยเขาเปลี่ยนความคิด มารักษาตัวเองก่อนที่จะป่วย